คลิปนี้แอนนิกจะพาท่านผู้ชมไปดูเส้นทางแห่งความบ้าคลั่งของราชา Aerys Targaryen ซึ่งเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่บ้าบอคอแตก ชวนปวดหัวปวดตัวปวดใจ แต่ปวดอะไรก็ไม่เท่าปวดตาจากการมองแสงสีฟ้าโดยไม่ใส่ Ophtus Phantom ใส่แล้วเข้ากับหน้าตาคนหน้ากลมอย่างแอดนี้ครับ แล้วก็ทำให้ดูเป็นมิตรสุดๆไปเลย เห็นไหม ถ้าใครอยากได้ก็ไปที่เพจ Ophtus แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด FANSFACTION รับทันทีส่วนลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท และสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารแมวแอดนิกด้วยครับ ราชวงศ์ทาร์แกเรียนเป็นต้นกำเนิดของกษัตริย์ที่บทจะดีก็ดีซะยิ่งใหญ่นะครับ แต่พอจะร้ายเนี่ยก็สร้างความวอดวายได้เหมือนกับภัยพิบัติ ส่วนหนึ่งเนี่ยคนเขาก็โทษกันว่าเป็นเพราะธรรมเนียมการแต่งงานกันเองในตระกูล ที่ทำให้เกิดความผิดปกติทางพันธุกรรม กลายเป็นคำกล่าวที่ว่าทุกครั้งที่มีทาร์แกเรียนคนใหม่ถือกำเนิด ทวยเทพก็ได้โยนเหรียญเสี่ยงทาย ว่ากษัตริย์ที่เกิดมาเนี่ยจะเป็นยอดคนหรือมหาทรราช และ top three ทรราชที่ทำผลงานได้ชิบหายวายป่วงที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น ราชาเมกอร์ผู้เหี้ยมโหด ราชาเอกอนที่สี่ผู้ไม่คู่ควร และราชา Aerys ที่สอง กษัตริย์องค์สุดท้ายก่อนการสิ้นราชวงศ์ สามคนนี้เนี่ยเลวร้ายพอๆกันเลยครับ แต่ถ้าในแง่ของความบ้าคลั่งเพียวๆเนี่ยก็คงต้องยกให้ราชา Aerys ที่สอง ที่ได้สมญานามว่าราชาวิกลจริตหรือ Mad King จากความเสียสติและการปกครองที่เหี้ยมโหด สั่งประหารผู้คนเป็นว่าเล่น ว่ากันว่านอกเหนือจากความผิดปกติด้านพันธุกรรมแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยอื่นๆครับที่ทำให้ Aerys เสียสติไปในช่วงหลังของชีวิต เพราะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าตอนแรกเนี่ยหมอนี่เคยมีช่วงเวลาที่เป็นผู้เป็นคนกับเขาเหมือนกัน แต่หลังจากที่เจอเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจหลายครั้ง จิตใจที่ไม่สมประกอบอยู่แล้วก็พังทลาย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทั้งพระบิดาไปอย่างปัจจุบันทันด่วน และการถูกจับเป็นเชลยในระหว่างการก่อกบฏ ซึ่งล้วนทำให้นิสัยที่ไม่ไว้ใจคนของ Aerys เนี่ยยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆครับ กลายเป็นคนวิกลจริตขั้นสุดที่มองเห็นศัตรูอยู่ในทุกซอกทุกมุมของเจ็ดอาณาจักร และนำไปสู่พฤติกรรมที่โหดร้ายผิดมนุษย์ ใน Terrible Tales from Oldtown ตอนนี้นะครับ แอนนิกจะพาท่านผู้ชมไปดูเส้นทางสู่ความบ้าคลั่งของ Aerys Targaryen ที่สอง นับตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังเป็นหนุ่มไฟแรง จวบจนกระทั่งถึงคราวอวสานแห่งราชวงศ์มังกร intro มา ในตอนแรกเนี่ย aerys ก็เป็นเหมือนคนทั่วๆไปแหละครับ พระองค์เป็นคนหนุ่มที่หล่อเหลาร่าเริงเพื่อนเยอะ เป็นคนชอบปาร์ตี้ครับเฮฮาปาจิงโกะ เป็นคนชอบดนตรี แล้วก็ชอบสตรีด้วยครับ เรียกได้ว่าขี้หลีเทียบชั้นบรรพบุรุษสุดหื่นอย่างราชาเอกอนที่สี่ได้อย่างสูสีเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยเขายังไม่ค่อยมีสติปัญญาที่สูงนะครับ ก็คือไม่ค่อยฉลาดแล้วนะ แถมยังมีนิสัยที่เย่อหยิ่ง เป็นคนคบเพื่อนใหม่ได้ง่ายๆครับ แต่ก็เบื่อเร็ว เปลี่ยนเพื่อนบ่อยเหมือนกับเปลี่ยนรองเท้าเลย ยกเว้นเพื่อนสมัยเด็กสองคนครับที่คบกันยืดหน่อย คนหนึ่งก็คือ Tywin แลนนิสเตอร์ ทายาทแห่งแคสเตอรี่ร็อก ที่เข้ามาอยู่ใน King's Landing ในฐานะเด็กรับใช้ของพระราชา ส่วนอีกคนก็คือสเตฟอนบาราเธียน ทายาทแห่งสตรอมเอนด์ลูกพี่ลูกน้องของ aerys เอง ทั้งสามคนเนี่ยตัวติดกันมากครับ จนได้ไปร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันในสงครามราชาเก้าเพนนี หรือ War of the Nine Penny Kings จน Tywin เนี่ยได้รับแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน ส่วนเจ้าชาย aerys และสเตฟอนนั้นยังเป็นแค่เด็กฝึกหัดต่อไปครับ จนกระทั่งอายุ สิบหก ถึงจะได้เป็นอัศวินกับเขามั่ง ซึ่งคนแต่งตั้งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ Tywin นี่แหละครับ นี่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นว่าสองคนนี้เนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกันมากขนาดไหน Tywin เนี่ยเป็นคนที่ทั้งฉลาดขยันและก็มุ่งมั่นมากครับ แต่น่าเสียดายนะที่โดยนิสัยแล้วพี่แกเนี่ยเป็นเสือยิ้มยากที่จริงจังแล้วก็เด็ดขาดไปหน่อย ก็เลยดูไม่ค่อย friendly กับชาวบ้านชาวช่องเท่าไหร่ มีคนเกลียดขี้หน้าเยอะครับ แต่โชคดีที่เขามี back ดีเหมือนกันครับ ในปี สองร้อยหกสิบสอง หลังการพิชิต ราชาเจเฮริสที่สอง ก็สิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันด้วยอาการป่วย เจ้าชาย aerys พระโอรสที่มีอายุครบ สิบแปด ปีจึงได้ขึ้นครองบัลลังก์เหล็ก ในนามพระราชา aerys ที่สอง พระองค์แต่งงานกับราชินีราเอลาที่เป็นน้องสาวตามประเพณี แม้ว่าทั้งสองเนี่ยจะต่างมีคนที่ชอบพอกันอยู่แล้วก็ตามครับ จนให้กำเนิดทายาทเป็นเจ้าชายเรกาทาแกเรียน ทว่าถึงจะแต่งงานแล้ว aerys ก็ยังชอบหาเศษหาเลยกับพวกนางกำนัลอยู่เป็นประจำครับ แต่ราชินีเนี่ยทำเป็นมองไม่เห็นนะ ได้แต่เก็บความไม่พอใจเอาไว้ในใจ ในวันที่ขึ้นครองบัลลังก์เนี่ย พระราชา aerys ก็ประกาศว่าพระองค์ตั้งใจจะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยสิ่งแรกที่จะทำก็คือการถ่ายเลือดเก่าออกจากวังให้หมด พวกข้าราชสำนักที่เป็นคนเก่าคนแก่สูงวัยทั้งหลายเนี่ยถูกปลดออกกันเรียบเลยครับ และก็ถูกแทนที่ด้วยลอร์ดหนุ่มๆอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระองค์ รวมถึงหัตถ์คนเก่าที่ไม่ค่อยจะถูกใจพระราชาเท่าไหร่ก็เลยโดนเด้งออก แล้วก็แทนที่ด้วย Tywin Tywin แลนนิสเตอร์จึงกลายเป็นหัตถ์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นครับของยุคแห่งความ productive แบบสุดๆของชีวิต Aerys แม่เมกะโปรเจกต์นี่มากมายก่ายกองครับ ไม่ว่าจะเป็นการยึดสเตปสโตนมาเป็นของเจ็ดอาณาจักรอย่างถาวร การปิ๊งไอเดียสร้างผากำแพงขึ้นมาใหม่ ให้อยู่เลยขึ้นไปทางเหนืออีกร้อยโยชน์เพื่อเคลมพื้นที่ระหว่างผากำแพงเดิมกับผากำแพงใหม่ หรือการไปฝอยกับดอนว่าจะพลิกฟื้นดินแดนทะเลทรายแห่งนี้ให้มีสีเขียวขึ้นมา หรือการไปเจรจากับเจ้าหนี้อย่างไอออนแบงค์แห่งบราโวสที่น่าจะจบลงแบบไม่สวยเท่าไหร่นะครับ Aerys ก็เลยประกาศกร้าวว่าพระองค์จะสร้างกองเรือขนาดมหึมา เพื่อให้พวกบราโวสยอมก้มหัวให้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ตีกันนะครับ น่าเสียดาย เพราะ Tywin เนี่ยดันรับหนี้ของกษัตริย์มาจ่ายแทน พูดง่ายๆก็คือต่อไปนี้นะบัลลังก์เหล็กเนี่ยไม่ต้องใช้หนี้ให้กับไอรอนแบงค์แล้ว แต่มาใช้หนี้ให้กับแคสเตอรี่ร็อกแทน แต่ถึงอย่างนั้นพระราชาก็ยังไม่ค่อยพอพระทัยครับ เพราะไม่ได้มีโอกาสโชว์เหนือทำให้พวกบราวอสมันมายอมซีโรราบต่อหน้าพระองค์ แหมไม่รู้พี่แกจะอะไรกันนะกันหนานะ อ๋อ แอดลืมบอกไปครับว่าไอ้ที่ว่าช่วงชีวิตช่วงนี้ของ Aerys เนี่ยมัน productive ความ productive ส่วนใหญ่มันมาจาก Tywin ครับ โดยความที่ Aerys นั้นเป็นคนเอาแต่ใจ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยจึงตกเป็นหน้าที่ของ Tywin มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นบุญของเจ็ดอาณาจักรแหละครับ ทั้งในด้านการค้าและก็การขนส่ง เพราะ Tywin เนี่ยทั้งลดค่าภาษีและค่าธรรมเนียมสินค้าทางเรือ ให้กับเมืองท่าสำคัญสามแห่ง ซึ่งก็คือ King's Landing Lannisport และก็ Old Town รวมถึงจัดการซ่อมแซมถนนหนทางที่ชำรุดเสียหาย และมีการจัดการประลองที่ยิ่งใหญ่เพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนและเหล่าอัศวิน เรียกได้ว่าได้ใจทุกฝ่ายไปเลยทีเดียวครับ จนมีคนเขาแอบพูดกันว่า Aerys เนี่ยแค่นั่งบัลลังก์ครับ แต่คนที่ปกครองเจ็ดอาณาจักรที่แท้จริงเนี่ยคือ Tywin ต่างหาก ก็เป็นความจริงนะครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับ แต่คนพูดความจริงนี่ถ้าไม่โดนสั่งประหารหรือโดนอุ้มก็ต้องลิ้นกุดแบบเซอร์อิลินเพน ที่เคยเป็นคนของ Tywin แต่ตอนหลังได้ไปเป็นเพชฌฆาตขององค์กษัตริย์ นอกจากจะอิจฉาเรื่องความสามารถในการปกครองแล้วเนี่ย Aerys ยังไม่พอใจ Tywin ในเรื่องผู้หญิงด้วยครับ หลังจากรับตำแหน่งหัตถ์มาได้ปีหนึ่ง Tywin ก็แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องคือท่านหญิงโจแอนนาแลนนิสเตอร์ ซึ่งทั้งคู่ก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะครับ แต่ว่ากันว่า Aerys นั้นก็แอบปรารถนาอยากได้ตัวโจแอนนามานานแล้วเหมือนกัน พอได้เสวยแห้วก็เลยแอบเจ็บแค้น Tywin อยู่ลึกๆ แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะมีราชินีราเอล่าเป็นคู่ครองอยู่แล้วก็ตามก็ทำไงได้นะคนมันหื่น ตัวท่านหญิงโจแอนนาเองก็หาทางหลบเลี่ยง Aerys มาตลอด พอแต่งงานก็ถือโอกาสย้ายไปที่แคสเตอรี่ร็อกแทน และไม่ค่อยได้กลับมาที่ King's Landing อีก และในระหว่างงานแต่งเนี่ยก็มีข่าวลือที่น่าเชื่อถือพอสมควรครับ ว่าท่านหญิงเนี่ยโดนพระราชาถือโอกาสล่วงเกินก่อนเข้าหอ พอ Tywin รู้เรื่องเข้าก็ปรี๊ดแตกครับ ความสัมพันธ์ระหว่างราชาและหัตถ์ที่ระหองระแหงมาสักพักจึงยิ่งเกิดรอยร้าวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ความสัมพันธ์ของ Tywin และโจแอนนาเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งมีพยานรักด้วยกันสองคนก็คือเซอร์ซีกับเจมี่ แต่ความสัมพันธ์ของพระราชากับราชินีเนี่ยมีแต่จะยิ่งดิ่งลงเหวครับ เพราะนอกจากเจ้าชายเรกาแล้วทั้งคู่ก็ไม่มีทายาทเพิ่มเลย ตั้งท้องกี่รอบกี่รอบเนี่ยเด็กก็ตายหมด ในช่วงแรกๆ aerys ก็ปลอบใจราชินีอยู่นะ แต่พอเกิดความผิดหวังบ่อยๆเข้าเนี่ยตัวพระราชาเองก็เริ่มเกิดความหวาดระแวง หรือว่าราชินีเนี่ยจะแอบนอกใจพระองค์ แม่ไม่ดูตัวเองเลยเนาะ aerys จึงถึงขั้นสั่งให้ขังพระนางเอาไว้ที่ป้อมแดงแล้วสั่งให้แม่ชีไปเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังประกาศว่าไอเด็กที่เกิดมาแล้วตายเนี่ยไม่ใช่ลูกของพระองค์สงสัยจะเป็นลูกชู้แน่ๆ ในปี สองร้อยหกสิบเจ็ด หลังการพิชิตลอร์ดไทโทสแลนนิสเตอร์บิดาของ Tywin ก็เสียชีวิต Tywin นี่ต้องกลับไปที่แคสเซิลลี่ร็อกครับเพื่อจัดงานศพแล้วก็จัดระเบียบดินแดนตะวันตกให้มันเรียบร้อย ราชา aerys ทราบเรื่องก็พาเจ้าชายเรกาไปร่วมงานด้วย แต่พอกลับมาที่คิงส์แลนดิ้งเนี่ยใครๆเขาก็สังเกตเห็นว่าความสัมพันธ์ของพระราชากับหัตถ์เนี่ยยิ่งย่ำแย่ลงกว่าเดิมซะอีก aerys เริ่มขัดขา Tywin ทุกอย่าง อย่างเรื่องภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ Tywin เคยสั่งให้ลดลงเพื่อให้ค้าขายได้มากขึ้นเนี่ย aerys เนี่ยก็สั่งให้เพิ่มค่าธรรมเนียมเพิ่มภาษีอีกครับจนเหล่าพ่อค้าเนี่ยมาโวยวายต่อหน้าบัลลังก์เหล็ก พระราชาก็โยนขี้ว่าอ๋อเนี่ยเป็นความคิดของ Tywin น่ะ ก่อนจะปรับลดค่าธรรมเนียมและภาษีให้เหมือนเดิม คือได้หน้าเพราะหน้าด้านไปเต็มๆเลยครับ ส่วน Tywin ก็โดนสาปส่งไปฟรีๆแบบงงๆ ต่อมาพอ Tywin ต้องการแต่งตั้งเซอร์ไทเกตแลนนิสเตอร์น้องชายของเขาให้เป็นครูฝึกดาบประจำป้อมแดง aerys ก็ออกตัวว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็แต่งตั้งอีกคนมาแทน พอได้ยินข่าวลือหนาหูขึ้นว่าชาวบ้านเขาเนี่ยคิดว่าพระองค์ครองเจ็ดอาณาจักรเพียงในนามเท่านั้น aerys ก็ปรี๊ดแตกและต้องการพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าพวกมันน่ะคิดผิด และแล้วมหกรรมการเตะตัดขา Tywin รอบใหม่ ก็เกิดขึ้นอย่างหนักข้อขึ้นยังไม่หยุดหย่อนคืออันนี้มันยิ่งกว่านางอิจฉาละครไทยซะอีกนะเนี่ย คราวนี้เป็นในงานประลองที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบสิบปีของ aerys ในงานนี้เนี่ยท่านหญิงโจแอนนาพาลูกแฝดมาที่ราชสำนักด้วยครับ ครั้งหนึ่ง aerys กำลังเมาได้ที่จึงถามคำถามลามกลามกที่ถือเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างแรงกับโจแอนนา หยามหน้า Tywin ซึ่งซึ่งหน้า แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยข้าหลวงจอมเฉลียทั้งหลายในวังก็พากันหัวเราะครื้นเครงไปด้วย วันรุ่งขึ้นเนี่ย Tywin พยายามจะลาออกจากตำแหน่งหัตถ์ตรงนั้นเลยครับแต่ aerys ไม่ยอมครับคือ มึงจะเอาไงกันเนี่ย พระองค์อยากให้ Tywin ทำหน้าที่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พระองค์ต่อ แต่ก็ยังไม่วายครับคอยขัดขวาง Tywin อยู่นั่นแหละ ไม่พอครับยังดูถูกเหยียดหยามต่อหน้าข้าหลวงคนอื่นๆซึ่งไอ้พวกนี้ก็รู้งานครับเริ่มล้อเลียน Tywin ให้พระราชาเห็นเพื่อหวังโปรโมชั่น ถึงกระนั้นเนี่ย Tywin ก็ยังอดทนทำงานต่อไปครับจนกระทั่งท่านหญิงโจแอนนาคลอดทีเลียนออกมาในสภาพพิกลพิการและก็เสียชีวิตไปหลังคลอด aerys ก็ยังอุตส่าห์เอาเรื่องนี้มาเย้ยหยัน Tywin อีกแต่ไม่ได้เย้ยต่อหน้านะครับเดี๋ยวโดนแทงหน้าแหก แต่จริงๆก็ไม่ต่างกันนั่นแหละเพราะว่าเรื่องมันลอยไปเข้าหู Tywin ในที่สุด เท่านั้นแหละครับมิตรภาพความสัมพันธ์แต่เก่าก่อนที่มีอยู่น้อยนิดก็ขาดสะบั้นลง แต่ Tywin ก็ยังคงทำหน้าที่หัดต่อไป ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของคลิปมันไม่ควรจะเป็นคำถามที่ว่าทำไม aerys ถึงเป็นบ้าป่ะนะ เนื้อหามันควรจะเป็นคำถามที่ว่าทำไม Tywin ถึงไม่สติแตกแล้วก็เอาลูกซองยิงแสกหน้าไอราชาส้นนี้สักทีวะ แต่คนอย่าง Tywin เนี่ย จิตแข็งเกินกว่าจะบ้าได้ครับ ในขณะที่ aerys นั้นหวาดระแวง Tywin มากขึ้นทุกวันถึงขั้นใช้เงินซื้อข่าวที่ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จเกี่ยวกับการก่อกบฏเล่นเอาทั้งวังเนี่ยเดือดร้อนกันไปหมด จนต่อมาเนี่ยราชินีราเอล่าก็คลอดลูกชายออกมาอีกคน aerys ถึงจะเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นมานิดหนึ่งครับ แต่ก็แค่ชั่วคราวแหละเพราะว่าเจ้าชายองค์น้อยอยู่ได้ไม่ครบปีก็ตายไป aerys คนเดิมจึงกลับมาอีกครั้งแถมยังเกรี้ยวกราดบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม พระองค์โทษว่าเป็นเพราะแม่นมทำให้เจ้าชายตายก็เลยสั่งตัดหัวแม่นมทิ้ง แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนใจครับกลับคำตัดสินบอกว่าเด็กสาวคนหนึ่งที่เป็นชู้รักในวัยเด็กของพระองค์เนี่ยเป็นผู้วางยา aerys สั่งจับทุกคนในครอบครัวของเด็กสาวเคราะห์ร้ายคนนั้นมาทรมานจนตาย พอหายบ้าลงหน่อยเนี่ยพระองค์ก็เหมือนจะสำนึกผิดครับ มั้ง และประกาศว่าจะนอนกับราชินีราเอล่าเพียงคนเดียวเท่านั้นโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงอื่น แล้วมันเกี่ยวอะไรเขาเนี่ย และแล้วความฝันที่อยากจะมีทายาทเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ดูจะเป็นจริงครับ เมื่อราชินีได้ให้กำเนิดเจ้าชายวิเซริสก็คือพี่ของเดเนริสที่เราได้เห็นกันใน game of throne แหละครับ แม้ aerys จะดีใจมากแต่ความหวาดระแวงก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมถึงขั้นให้ราชองครักษ์เฝ้าหน้าห้องตลอดเวลาครับห้ามใครเข้าใกล้ แถมยังสั่งให้คนชิมอาหารเนี่ยดูดนมของแม่นมทุกคนก่อนจะให้เจ้าชายดูด เพื่อทดสอบครับว่ามียาพิษหรือเปล่า บรรดาลอร์ดพากันส่งของขวัญมาแสดงความยินดีก็โดนสั่งให้เผาทิ้งทั้งหมดเพราะกลัวคุณไสยมนต์ดำ ในปีเดียวกันนั้น Tywin ก็จัดงานประลองขึ้นที่แลนิสพอร์ตเพื่อเป็นการฉลองการประสูติของเจ้าชายวิเซริส ตอนแรก aerys เนี่ยปฏิเสธไม่ยอมไปครับแต่ตอนหลังก็เปลี่ยนใจเสด็จไปที่แลนิสพอร์ตกับเจ้าชายเรกา ส่วนราชินีและเจ้าชายวิเซริสนั้นอยู่ที่ป้อมแดง ครั้งนี้เจ้าชายเรกาที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวินได้เข้าร่วมการประลองด้วย ตบทุกคนตกม้าเรียบครับยกเว้นเซอร์อาร์เธอร์เดนเดอะกิกะแชดดาบแห่งรุ่งอรุณ Tywin ฉวยโอกาสที่พระราชากำลังอารมณ์ดีครับเสนอให้เซอร์ซีแต่งงานกับเจ้าชายเรกา แต่ aerys ปฏิเสธแถมยังหักหน้า Tywin เต็มๆด้วยการบอกว่าลูกสาวของคนรับใช้เนี่ยจะมาแต่งงานกับเจ้าชายนะคงไม่งามหรอก ซ้ำร้ายพระองค์ยังไม่ยอมแต่งตั้งเจมี่ให้เป็นอัศวินฝึกหัดของเรกาด้วย แต่จะยกตำแหน่งนี้ให้กับบุตรของลอร์ดที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับ Tywin แทน แต่ถ้าท่านคิดว่าตอนนี้ aerys เสียสติขั้นสุดไปแล้ว ท่านอาจจะคิดผิดครับ เพราะยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่บดขยี้สติสตังที่หลงเหลืออยู่เพียงน้อยนิดของ aerys จนไม่เหลือ นั่นก็คือ The Defiance of Duskendale การก่อกบฏของลอร์ดแห่ง Duskendale อดีตเมืองท่าแห่งสำคัญที่อยู่ใกล้ๆกับ King's Landing เรื่องของเรื่องก็คือ Duskendale เนี่ยอยากจะเป็นดินแดนอิสระเหมือนกับดอนครับ มีอำนาจในการปกครองตัวเอง แต่ Tywin ปฏิเสธไปเพราะว่ากลัวเมืองอื่นจะลอกเลียนแบบ ลอร์ดดาร์กลินแห่งดัสเคนเดลจึงไม่ยอมจ่ายภาษี และเชิญให้พระราชาเสด็จไปที่นั่นเพื่อพูดคุยเจรจา อืม It's a trap! คือมองตั้งแต่ดาวอังคารก็รู้ครับว่ามันน่าจะเป็นกับดักนะ Tywin ก็บอกให้พระองค์ปฏิเสธไป แต่ Tywin บอกให้ทำอะไร พระราชาจะทำตรงกันข้ามครับ ครั้งนี้ก็เช่นกัน ยังไม่ทันได้เข้าไปถึงเมืองก็โดนจับเป็นตัวประกันเรียบร้อยครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นเวลาหกเดือน aerys ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานอยู่ในคุกอันมืดมิด เจอแบบนี้เนี่ยเป็นใครก็ต้องออกมาในสภาพเสียสติกันบ้างครับ แต่ aerys เนี่ยเข้าไปในนั้นในสภาพประสาทแตกอยู่แล้ว เจอเข้าไปหกเดือน สติของพระองค์จึงระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้ครัน ในที่สุด Tywin ก็สั่งเคลื่อนกองทัพไปปิดล้อมดัสเคนเดลแบบ slow motion ไม่รีบครับ และไม่ยอมผ่อนปรนยอมรับเงื่อนไขที่ลอร์ดดาร์กลินต้องการ แถมยังส่งสารไปบอกให้อีกฝ่ายยอมแพ้และปล่อยพระราชาออกมา ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะบุกเมืองทันที เหล่าสมาชิก Small Council ก็พากันกลัวว่าราชาจะได้รับอันตราย Tywin ก็บอกว่าโหงั้นก็แย่แล้วสิ เฮ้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 แต่เรายังมีรัชทายาทคอยเสิร์ฟตำแหน่งอยู่นะ แถมยังน่าจะเป็นราชาที่ดีกว่าซะด้วย ท้ายที่สุดเซอร์บาริสตันเซลมี่ก็เลยเสนอตัวเปิดโหมดจูลงลุยเดี่ยวเข้าเมืองไปช่วยเหลือพระราชา จนสามารถนำตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย จากนั้นไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะครับว่าลอร์ดดาร์กลินกับทุกคนที่มีส่วนในการกักขังพระราชาเนี่ยจะเจออะไรกันบ้าง โดนประหารแบบหฤโหดกันหมดครับ ยกเว้นบางคนที่เซอร์บาริสตันร้องขอชีวิตเอาไว้ หลังจากนี้ก็เรียกได้ว่า aerys ได้กลายเป็นราชาวิกลจริตแบบสมบูรณ์แบบครับ เอาแต่ขังตัวเองไว้ในป้อมแดง ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยแม้แต่คนรับใช้ส่วนตัว แถมยังสั่งห้ามของมีคมทุกชนิด ยกเว้นดาบของเหล่าคิงส์การ์ด นานๆไปเนี่ยผมเผ้าหนวดเคราก็เริ่มยาวเฟื้อยเป็นสังกะตัง เล็บมือยาวหนาและเหลืองเหมือนกับกรงเล็บของสัตว์ สภาพนี่สุดๆครับโทรม เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้ aerys ระแวง Tywin หนักกว่าเดิมครับ คิดไปถึงขั้นที่ว่า Tywin เนี่ยรวมหัวกับเรกา เพื่อทิ้งให้พระองค์ตายคาคุกอยู่ที่ดัสเคนเดล เพื่อจะได้ส่งต่อบัลลังก์ให้กับรัชทายาท และตัวเองเนี่ยก็จะได้ส่งลูกสาวอย่างเซอร์ซีขึ้นเป็นราชินี คิดได้ดังนั้นเนี่ยราชาวิกลจริต จึงเรียกตัวลอร์ดสเตฟอนบาราเซียนเพื่อนรักวัยเด็กอีกคนหนึ่งของพระองค์ มามอบหมายให้ไปเฟ้นหาเจ้าสาวสายเลือดวาลีเรียที่เหมาะสมกับเจ้าชายเรกาจากโวลันทิส แทนที่จะมอบหน้าที่นี้ให้กับคนที่ควรจะทำอย่าง Tywin นะครับ มีข่าวลือว่าพระองค์เนี่ยอยากจะไล่ Tywin ออกจากตำแหน่งหัดและแทนที่ด้วยลอร์ดสเตฟอน ถ้าเกิดเขาทำภารกิจสำเร็จนะนะ แต่อนิจจาครับที่ลอร์ดสเตฟอนกลับมาไม่ถึงสตอร์มเอนด์ก็เกิดพายุใหญ่ขึ้นจนเรือของเขาชนกับหินโสโครกแตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อข่าวถึงหูพระราชาพระองค์ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ บอกว่าเนี่ยมันเป็นฝีมือของ Tywin แน่ๆที่จมเรือของสเตฟอน คือกูผิดอีกแล้วใช่ไหม นี่ Tywin หรือทักษิณ คราวนี้พระองค์เนี่ยไม่ยอมพบหน้า Tywin อีกเลยครับ ยกเว้นตอนที่มีคิงส์การ์ดอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมอาวุธครบมือ พอไว้ใจใครในเวสเตอรอสไม่ได้อีกแล้วพระองค์ก็พาตัววาริสมาจากเพนทอส เพราะขันทีผู้นี้เนี่ยไม่มีทั้งเส้นสายและก็ญาติพี่น้องในเวสเตอรอสเลย วาริสได้กลายเป็น Lord of Whisperers หัวหน้าหน่วยผู้กระซิบที่คาบข่าวคราวทุกอย่างมาเข้าหูพระราชา ทีนี้ใครจะพูดอะไรเนี่ยก็ต้องเงียบๆไปครับเพราะว่าหูตาของวาริสนั้นอยู่ทั่วเจ็ดอาณาจักรซะแล้ว จากเหตุการณ์ที่ดัสเคนเดลทำให้ aerys เชื่อว่าที่พวกดาร์กลินกำเริบเสิบสานขนาดนี้เนี่ยก็เพราะพระองค์ไม่มีมังกรเป็นของตัวเอง จึงพยายามฟักไข่มังกรที่ดราก้อนสโตนให้สำเร็จแต่ทำไม่ได้ครับ สุดท้ายก็หันไปพึ่งพานักเล่นแร่แปรธาตุที่หลงไหลใน Wildfire เปลวเพลิงสีเขียวที่ว่ากันว่าร้อนใกล้เคียงกับไฟของมังกรมากที่สุด ความหลงไหลในเปลวไฟนำไปสู่ความหลงไหลในการจับคนมาย่างสดครับ เล่ากันว่า aerys ในช่วงที่บ้าคลั่งที่สุดนั้นชอบเห็นคนโดนเผาทั้งเป็นมากเรียกได้ว่าวันไหนไม่ได้เห็นเนี่ยจะนอนไม่หลับครับ แต่พอได้เห็นแล้วก็จะเกิดอารมณ์ทางเพศจนต้องไปข่มขืนราชินีราเอล่าในห้องนอนในขณะที่เหล่าคิงส์การ์ดเฝ้าอยู่หน้าประตูด้วยความหดหู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะคิงส์การ์ดนั้นมีหน้าที่ปกป้องราชนิกูลทุกคนยกเว้นจากการกระทำของพระราชาเองครับ ต่อมาเจ้าชายเรกาได้แต่งงานกับเจ้าหญิงเอเลียมาเทลแห่งดอน งานแต่งงานครั้งนี้เนี่ยไร้เงาของพระราชาที่กลัวจะถูกลอบปลงพระชนม์จนต้องมุดหัวอยู่ในป้อมแดง เมื่อแต่งงานแล้วเจ้าชายเรกาก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ดราก้อนสโตน Tywin ที่ยังคงทำหน้าที่หัดอยู่ก็พาเซอร์ซีไปอยู่ที่คิงส์แลนดิ้งด้วยโดยหวังใจว่านางอาจจะได้เป็นราชินีในอนาคต จนกระทั่งในปี สองร้อยแปดสิบเอ็ด หลังการพิชิต ลอร์ดวอลเตอร์เวนก็ได้จัดการประลองครั้งใหญ่ขึ้นที่ฮาเรนฮอลล์เพื่อฉลองวันเกิดของลูกสาว มีลอร์ดและอัศวินมากมายมาเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งและมีข่าวลือว่าองค์ราชาอาจจะเสด็จมาเพื่อเลือกคิงส์การ์ดคนใหม่ไปแทนที่คนเก่าที่เพิ่งเสียชีวิตไป แต่คนเขาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับเพราะว่ามีใครเห็น aerys มาเป็นเวลายาวนานมากแล้ว เรกาเองก็มาเข้าร่วมงานนี้เหมือนกันครับ พร้อมกับเสียงกระซิบกระซาบว่ารัชทายาทอาจใช้การประลองครั้งนี้ เป็นจุดพบปะของคนที่ไม่พอใจในการปกครองของ aerys และมุ่งหวังความเปลี่ยนแปลง แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร aerys ก็ปรากฏตัวขึ้นในสภาพเหมือนคนจรจัด พร้อมกับประกาศว่าจะแต่งตั้งให้เจมี่เป็นคิงส์การ์ดคนใหม่ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน และคงไม่มีใครช็อกเท่า Tywin ครับที่ต้องสูญเสียทายาทสืบทอดแคสเตอรี่ร็อกไปโดยปริยาย เรื่องนี้ทำให้ Tywin กับ aerys ขาดกันอย่างจริงจังเป็นการถาวรเป็นครั้งสุดท้าย
Finally!
แต่ถึงจะโกรธจนควันออกหูก็ต้องยอมรับคำตัดสินของพระราชาครับ สุดท้าย Tywin เนี่ยก็ขอลาออกจากตำแหน่งหัดด้วยเหตุผลว่าเขาแก่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับที่ลูกกูโดนมึงยึดไปเลยนะ คราวนี้ aerys ก็ยอมครับ แต่พอผ่านไปสักพัก พระองค์ก็เกิดระแวงเจมี่ที่แต่งตั้งไปขึ้นมาซะอีก จึงสั่งให้เจมี่กลับไปที่คิงส์แลนดิ้ง แต่ตัวเองยังอยู่เฝ้าดูเจ้าชายเรกาเข้าร่วมการประลอง แต่ถึงเจ้าชายจะชนะก็ไม่ได้รู้สึกยินดีไปด้วยครับ กลับรู้สึกว่ารัชทายาทองค์นี้เนี่ยเป็นภัยคุกคาม คือตอนนี้สมองพี่แกน่าจะเหมือน roller coaster ไปแล้วล่ะครับ ทีนี้เจ้าชายเรกาเนี่ยพอชนะแล้วดันไปมอบพวงมาลัยดอกกุหลาบให้กับเลียนาสตาร์กแทนที่จะเป็นพระชายาของพระองค์เอง เรื่องนี้เนี่ยทำให้พี่ชายของนางไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ที่ทำให้ไม่พอใจยิ่งกว่าก็คือ ในภายหลังเรกาได้ชิงตัวเลียนาไป หรือเขาจะหนีตามกันไปก็ไม่รู้นะ ทำให้ริคาร์ดสตาร์กลอร์ดแห่งวินเทอร์เฟลต้องเดินทางไปยังเมืองหลวงพร้อมกับแบรนดอนสตาร์กเพื่อขอตัวลูกสาวคืน aerys เนี่ยได้ฟังคำขออย่างสุภาพของริคาร์ดก็คิดว่า
It's treason, then.
จึงสั่งให้เผาริคาร์ดทั้งชุดเกราะ ส่วนแบรนดอนเนี่ยถูกล่ามเชือกเอาไว้ที่คอครับ พร้อมกับดาบที่วางอยู่ไกลเกินเอื้อม aerys บอกว่าแบรนดอนอาจจะช่วยพ่อไม่ให้ถูกเผาตายได้ ถ้าหยิบดาบขึ้นมาฟันเชือก แต่ยิ่งเอื้อมไปหาดาบเชือกก็ยิ่งรัดคอ สุดท้ายแบรนดอนก็รัดคอตัวเองจนตาย ในขณะที่ริคาร์ดมอดไหม้กลายเป็นตอตะโกไป หลังจากสังหารลอร์ดและทายาทแห่งแดนเหนือไปแล้ว aerys ก็คงจะรู้ตัวว่าชิบหายละ พวกมันมาเอาคืนแน่ จึงส่งสารไปที่แดนหุบเขา เพื่อขอให้ลอร์ดแอรินส่งตัวเนดสตาร์กกับโรเบิร์ตบาราเซียนมาให้พระองค์ประหารเพื่อกำจัดเสี้ยนหนาม ลอร์ดแอรินจึงบอกว่าส่งก็บ้าแล้วล่ะ เมื่อนั้นเหล่าลอร์ดแห่งมหาตระกูลต่างๆครึ่งเวสเตอรอสจึงพากันก่อกบฏ นำโดยโรเบิร์ตบาราเซียน หลังการสู้รบอันนองเลือดหลายครั้ง กองทัพกบฏก็ดูจะเป็นฝ่ายได้เปรียบครับ เจ้าชายเรกาเกลี้ยกล่อมให้พระบิดาส่งคนไปขอความช่วยเหลือจากแคสเตอรี่ร็อก ซึ่งในที่สุดพระองค์ก็ยอมทำตามครับ แต่คาสเตอรี่ร็อกก็ไม่ตอบกลับแต่อย่างใด เรกาจึงต้องนำกองทัพไปสู้กับโรเบิร์ตด้วยตนเอง และต้องเสียชีวิตคาค้อนของอีกฝ่าย เมื่อข่าวเรื่องเจ้าชายตายที่แม่น้ำสามง่ามมาถึงที่ King's Landing Aerys ก็ได้ส่งราชินีราเอล่าพร้อมกับเจ้าชายวิสเซริสและลูกในท้องอีกคนไปยังดราก้อนสโตน แต่ไม่ส่งเจ้าหญิงเอเลียกับลูกๆไปด้วยครับ เพราะพระองค์คิดว่าที่เรกาตายเนี่ยก็เพราะเจ้าชายเลวินมาเทล หนึ่งในคิงส์การ์ดที่นำกองทัพชาวดอนไปรบที่แม่น้ำสามง่ามเนี่ยได้ทรยศเรกา เขาจึงเก็บเอเลียไว้ใกล้ตัว ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์อันน่าสยดสยองภายใต้เงื้อมือของ The Mountain ซึ่งเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ไปดูได้ พอเนดสตาร์กนำกองทัพมาถึงที่หน้า King's Landing เขาก็พบว่ากองทัพของ Tywin เนี่ยมาถึงก่อนแล้ว ดูเหมือนว่าลอร์ดแห่งแคสเตอรี่ร็อกจะตอบคำขอร้องของ aerys ในที่สุด แต่พอเปิดประตูเมืองเท่านั้นแหละครับ Tywin ก็ประกาศอย่างชัดเจนว่าข้าจะขออยู่ข้างคนชนะ สั่งให้ทหารปล้นฆ่าคนในเมืองหลวงอย่างเมามัน ตอนนี้ในป้อมแดงมีคิงส์การ์ดเหลืออยู่แค่เจมี่คนเดียว aerys จึงสั่งให้เจมี่ไปตัดหัวของ Tywin มาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่คนทรยศ และพร้อมกันนั้นก็สั่งให้นักเล่นแร่แปรธาตุไปเตรียมจุดระเบิด Wildfire ที่ฝังเอาไว้ทั่ว King's Landing เพราะหากโรเบิร์ตจะครองเมืองนี้ก็ต้องครองได้แต่ซากแหละครับ และ aerys เองก็เชื่อว่าไฟเนี่ยจะทำให้พระองค์เกิดใหม่ขึ้นมาได้อีกครั้ง แต่ไม่มีไฟก็ไปเกิดใหม่ได้ครับ เพราะเจมี่ได้สังหารนักเล่นแร่แปรธาตุไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเดินอาดๆไปที่บัลลังก์พร้อมกับดาบในมือ ในวินาทีนั้น สติได้กลับมาหาราชาวิกลจริตอีกครั้ง พระองค์จึงหันหลังแล้วเริ่มวิ่งหนี พร้อมๆกับที่ดาบของเจมี่เสียบเข้าที่หลังทะลุอก กษัตริย์ Aerys ที่สองทาแกเรียน ลอร์ดแห่งเจ็ดอาณาจักรและผู้พิทักษ์แห่งเวสเตอรอส ร้องอย่างกับหมูถูกเชือด แล้วอึแตกรดกางเกง แต่ก่อนจะสิ้นใจ พระองค์ก็ร้องออกมาเป็นครั้งสุดท้ายว่า จงเผามัน เผามันให้หมด ปิดฉากความบ้าคลั่งที่ดำเนินมาหลายสิบปี และกลายเป็นจุดจบอันน่าอนาถของราชวงศ์แห่งมังกร แม่ถ้าคนเขารู้กันว่าจริงๆแล้วทำไมเจมี่ต้องฆ่า aerys เนี่ย น่าจะมีคนเกลียดพี่แกน้อยกว่านี้นะครับ หรือเปล่า และนั่นก็คือเรื่องราวความบ้าคลั่งของ Aerys Targaryen หนึ่งในเรื่องราวจากเวสเตอรอสและเอสอดที่ทำให้โลกแห่งมหาศึกชิงบัลลังก์กลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่น่าอยู่ กับรายการ Terrible Tales from Oldtown เรื่องดีๆเราไม่เล่า เรื่องเน่าๆเรารายงาน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อๆไปของ Fans Faction Studio นะครับ และถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนทีมงานก็สามารถกด Super Thanks ได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ